แต่ก่อนที่จะจบนะพอดีไปฟังของ หลวงพี่พยอมอาจารย์ติดเรียกท่านว่าหลวงพี่พยอมเพราะรู้จักท่านตั้งแต่อยู่สวนโมก นะคะ พอดีท่านมาพูดเรื่องของ เด็กสองคนนะคะที่กำลังอดอาหาร แล้วท่านก็ขอบิณฑบาตว่า ขอบิณฑบาตชีวิต นะของเด็กสองคนนี้ไว้ ฉะนั้นอาจารย์แค่จะพูดสั้นๆแค่นี้นะคะว่าเรื่องของการอดอาหารประท้วงอย่างเช่นคานธีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรอหิงสาใช่ไหม นะคะอหิงสาก็คือเราไม่ไป โต้ตอบกับเขา แล้วเราเอาคุณธรรมของเราเดินหน้า นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าชื่นชม แต่วิธีการของอหิงสาเนี่ย คุณจะต้องดู ว่าคู่ต่อสู้ของเรานะคะ มีระดับคุณธรรมที่มันเท่าเทียมกันไหม อาจารย์จะพูดในแง่นี้มากกว่านะคะ ถ้าเราเนี่ยเอาเรื่องของคุณธรรมนะคะในแง่สเกล10สเกล10คนที่กล้าทำเนี่ยเรื่องของอหิงสาอย่างเช่นมหาตมะคานธีนะคะเรียกว่าระดับคุณธรรมเนี่ยเขาสูง เขาเรียกว่าเขาสูงเอาเป็นว่าเราไม่ต้องเอาให้เต็ม10หรอกเอาอยู่แค่8 ทีนี้ศัตรูของคานธีก็คือ คนอังกฤษนะคะที่มาล่าอาณานิคม โอเคถ้าคุณธรรมของเขานะคะอยู่ที่ ของคานธี8แต่ถ้าของคนอังกฤษที่มาเนี่ยนะ ยึดบ้านยึดเมืองเขาอยู่ในระดับ7อยู่ในระดับ6อันนี้ยังพอเรียกว่ายังเป็นคู่ต่อสู้ที่เท่าเทียมกันที่พอจะเข้าใจได้ ถึงเรื่องคุณธรรม เข้าใจไหม นะ ซึ่งคู่ต่อสู้ของคานธีเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเขาอยู่ในระดับที่เรียกว่าสูสีกัน สูสีกันฉะนั้นเขาจึง ยอม คานธีก็เลยชนะไป ได้อินเดียคืนมา แต่ถ้าสมมุติว่าคู่ต่อสู้ของคานธีเนี่ยระดับของเขานะคะคุณธรรมของเขาเนี่ยอยู่ที่1กับ2คานธีตาย คือคู่ต่อสู้มันไม่สูสีไง คุณจะไปอดอาหารเขาจะไปแคร์อะไรก็อยากตายอยากอดอดไปอยากตายตายไป ฉันไม่ออกจากอินเดีย แต่เป็นเพราะคนอังกฤษระดับคุณธรรมของเขา ก็ยังเรียกว่าสูสี เข้าใจไหมเขาถึงยอมให้ เขาถึงยอมให้คือในที่สุดนะ แต่เรื่องนี้นะของเด็กสองคนเนี่ยอาจารย์ดู อันนี้พูดอย่างแฟร์ๆว่า คุณธรรมเนี่ยนะ มันเหลื่อมกันมากจนเกินไป นะคะ คุณเนี่ย เอาระดับนี้ ด้วยที่คิดว่าเขาจะเล่นเกมเหมือนกับของคุณเขาจะเข้าใจคุณ ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ ของคุณเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะแต่ของเขาเนี่ยอยู่ที่1กับ2อ่ะเขาจะไปเข้าใจอะไรคุณคุณตายฟรี คุณตายฟรีแล้วเขาอยากให้คุณตายด้วย แล้วมันคุ้มไหม อันนี้เนี่ยพูดจากจิตใจของคนเป็นแม่ ถ้าลูกของอาจารย์เนี่ยทำอย่างนี้ นะคะ แม่เนี่ยจะตายเลย เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบต่อเรื่องของอวัยวะในระยะยาวด้วย คนเป็นแม่เนี่ยแม่เนี่ยจะทุกข์มากเลย แล้วมันเป็นคู่ต่อสู้ที่มันไม่สูสีในเรื่องของคุณธรรม ตรงนี้อาจารย์มองออกว่าจะตายฟรี ซึ่งที่จริงบ้านเมืองไทยเราต้องการเด็กอย่างนี้มากกว่านะ เด็กที่เรียกว่า ที่เขามีพลังที่อยากจะนะให้บ้านเมืองเนี่ยดีขึ้น ฉะนั้นถ้าในความเห็นของอาจารย์อาจารย์อยากให้เด็กพวกนี้รักษาชีวิตไว้ดีกว่าอันนี้พูดจากหัวอกของแม่ แต่ถ้าในด้านการเมืองอาจารย์จะไม่พูดอะไรมากกว่านี้นะคะพูดแล้วเดี๋ยวหาหาวใส่หัวอันนี้พูดจากหัวอกของแม่แล้วก็พูดในเรื่องในฐานะที่อาจารย์เนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์ทางธรรม ก็ไม่ควรที่จะเอาหัวมุดดินเลยกับสิ่งที่มันร้ายแรงถึงชีวิตอย่างนี้ อาจารย์จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรบ้าง ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์มองออกก็คือว่าคู่ต่อสู้ไม่สูสีกันในเรื่องของคุณธรรมไม่สูสีฉะนั้นคุณจะตายฟรี แล้วในฐานะแม่ไม่อยากให้ลูกตาย ไม่อยากให้ลูกตาย แล้วลูกก็ยังอายุน้อยอยากให้ลูกเนี่ยนะคะ เซฟชีวิตของตัวเอง ให้อยู่กับแม่ แล้ว ยังเป็น นะยังทำอะไรได้อีกเยอะ โอเคอาจารย์ก็ขอพูดแค่นี้นะคะ